สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ข่าวดีเวียร์ประกาศแต่งงานกับเบลล่าเรียกว่าพากันไปรู้จักกันและกันทุกซอกทุกมุมแล้วสำหรับคู่รักเบลล่าราณีแคมเปนและเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ล่าสุดเวียร์ลงภาพเบลล่าไปเจอคุณพ่อวีระที่จังหวัดขอนแก่นมาซึ่งเวียร์ได้เล่าให้ฟังว่าตอนแรกคิดว่าจะตื่นเต้นที่พาทั้งคู่มาเจอกันแต่ปรากฏว่าปกติก็ปกติตอนแรกก็คิดว่าจะตื่นเต้นหรือเปล่าเพราะเป็นครั้งแรกแต่ปรากฏว่าปกติพ่อเขาก็มีมาดเขาก็ไม่ค่อยพูดแต่เขาก็ตื่นเต้นแหละเวลาดูไม่ตื่นเต้นคือเขาพูดมาหลายครั้งแล้วว่าเขาเคยเจอแม่แต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอพ่อซึ่งพ่อก็อยู่แค่ประเทศไทยที่ขอนแก่นก็เลยหาเวลาไปเยี่ยมและช่วงเวลามันก็พอดีก็เลยชวนไปเจอกันพ่อก็ชวนไปทานข้าวชวนพาไปดูที่ทำอะไรวนอยู่ที่เขตขอนแก่นนั่นแหละเขาไม่ค่อยสะดวกจะออกไปต่างจังหวัดเท่าไหร่ก็แนะนำพ่อว่านี่น้องเบลครับไม่ต้องแนะนำอะไรเยอะพ่อเขาดูทีวีเขาก็เห็นพ่อเขาชอบท่องเที่ยวในโซเชียลเหมือนกันชอบดูกีฬาแล้วก็ติดตามลูกทุกช่องทางเขาก็เลยรู้ว่าตอนนี้ลูกเป็นอะไรทำอะไรอยู่คุยกับใครอยู่เขาจะรู้มาตั้งแต่แรกเลยและหนุ่มเวียยังเล่าอีกว่าคนรอบบ้านตื่นเต้นเบลล่าไปเยือนส่วนพ่อตนชมตลอดแฟนลูกสวยแถมติดละครแฟนสาวอีกด้วยก็มีบ้างแต่ไม่เยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติที่สนิทกันเขาก็จะรู้ว่าต้องวางตัวยังไงเหมือนเขามองเราเป็นลูกเป็นหลานเขาก็จะไม่ค่อยตื่นเต้นกับนักแสดงเท่าไหร่พอลูกเขาก็ทำตัวปกติเขาจะดีใจที่พามาเสียทีเพราะไม่มีโอกาสได้ไปเจอเสียทีพ่อเขาก็ชมตลอดว่าน้องสวยเขาชอบดูละครน้องด้วยเขาติดอเจ้าเป็น เอฟ ซี แต่ละครลูกไม่ดูเผยทริปนี้พ่อตาตนกับเบลล่าไปดูที่ดินต่างๆที่เป็นเจ้าของที่ไปพ่อเขาก็พาไปดูที่ทางสวนเพราะผมเคยบอกพ่อไว้ว่าพอถึงช่วงเวลาหนึ่งผมจะไปดูแลให้พ่อก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆบางที่ผมก็ไปไม่ถูกพ่อเลยพาไปดูจะได้เข้าออกถูกทางว่าที่เรามีตรงไหนบ้างวันหนึ่งเราจะได้มาช่วยดูพ่อก็พาไปทุกวันเลยจ้าที่พ่อเป็นคนซื้อเองสมัยที่พ่อเป็นวิศวกรชลประทานเวลาที่เขาไปสร้างฝายสร้างเขื่อนที่ไหนก็จะมีคนมาบอกนายช่างช่วยซื้อที่ผมหน่อยผมลำบากเขาก็ช่วยซื้อที่ไม่ใหญ่ก็เก็บมาเรื่อยๆจากการช่วยเหลือชาวบ้านจนวันหนึ่งราคามันขึ้นก็เสร็จเราเนอะส่วนที่เป็นแฟนชื่นชมเสื้อแฟนคลับที่พ่อใส่ที่ทั้งเก่าและขาดขนาดนั้นเพราะพ่อเป็นแฟนคลับตัวยงของตนพ่อเป็นแฟนคลับตัวยงครับคือสมัยก่อนนี่ถึงขั้นตอบจดหมายแทนลูกนะจ๊ะคุณวีระเขาไม่ธรรมดา ลูกอยู่กรุงเทพแล้วแฟนๆส่งจดหมายไปที่ขอนแก่นเขาก็มีหน้าที่เขียนส่งคืนแล้วก็มาเล่าให้ลูกฟังว่าพ่อตอบไปแล้วนะอย่าว่ากันนะลูกนะเซ็นลายเซ็นไปด้วยเขาดีใจที่มีคนส่งหาลูกเขาแล้วยิ่งมีเสื้อนี่เขาใส่ตลอดเขาเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้านิ่มๆใส่เสื้อที่มีกระดุมมันลำบากผมก็เป็นแบบนั้นก็ชิวๆไม่เขินคนแซวเปิดตัวว่าที่ลูกสะใภ้บอกอยากให้ทั้งคู่ได้เจอกันมานานแล้วจริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกคืออยากให้น้องรู้จักพ่อเอาไว้ในอนาคตคือพ่อเขาไม่เคยเจอน้องเลยแต่เขาไม่ถามผมเขาก็มีถามแหละแต่ถามน้อยมากแต่กลับไปถามเพื่อนผมบ่อยมากว่าเมื่อไหร่เวียจะพาน้องมาเจอพ่อสักทีแต่พ่อก็เข้าใจนะงานยุ่งพ่อก็เห็นอยู่ในทีวีมีทั้งละครทั้งงานเราก็เอ๊ะมันต้องพาไปแล้วแหละเขายังไม่เคยเจอตัวจริงกันแต่เขาคุยโทรศัพท์กันประจำเลยบอกเขาไปเจอพ่อฉันหน่อยอยากรู้ว่าแก่มาฉันจะเป็นยังไงคนก็แซวไม่เขินครับเราเองอยากจะให้เขาเจอกันอยู่แล้วเขาควรจะได้รู้จักกันนี่พอเจอกันเขาก็เลยแลกเบอร์กันเลยจ้าเขาแลกเบอร์กันเองเลยต่อไปนี้ไม่ต้องผ่านเราแล้วหวังอยากแต่งงานกับเบลล่าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพื่อนๆก็แซวพาน้องไปเจอเพื่อนทั้งวิศวะทั้งสาธิตก็เจอเพื่อนผมหมดทุกคนเพื่อนก็มีแซวมารอบนี้มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเร็วๆนี้หรือเปล่าก็บอกยังใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปตัวผมเองก็อยากให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะเราไม่อยากรีบตอนนี้ก็ทำงานก่อนอยากให้เร็วให้เต็มที่เพราะมันคือความสุขของเขาเขากำลังสนุกมีความสุขกับการทำงานผมไม่อยากให้นานอยากให้เร็วที่สุดอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเวียร์และสาวเบลล่าและขอให้มีข่าวดีไวๆด้วยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ